การไปถึงจุดหมายปลายทางสำหรับใบตอง มันแทบไม่มีความหมาย หากระหว่างทางไม่ได้เรียนรู้ ไม่ได้เข้าใจ และหากชีวิตคือการเดินทาง ระหว่างทางสำคัญพอๆกับจุดหมาย พร้อมหรือยังที่จะก้าวออกไป Go!
Corolla Altis. So excited. What's yours?
เช้าวันนี้นะคะใบตองก็มุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายของภาคตะวันออกนั่นก็คือเกาะกูดค่ะ แต่ไหนๆก็ผ่านจังหวัดจันทบุรีนะคะใบตองก็จะไม่พลาดค่ะ ที่จะมาใช้เส้นทางนี้นะคะ ก็คือถนนคุ้งวิมานค่ะ หรือว่าถนนบูรพาชลทิศนั่นเอง เดี๋ยวเราขับวนดูดีกว่าว่าถนนจะสวยสมคำล่ำลือหรือเปล่า หลังจากที่เรานะคะขับรถไปดูถนนที่สวยที่สุดของภาคตะวันออกมาแล้ว ใบตองก็จะตะลุยจันทบุรีต่อค่ะ และที่แรกที่มาถึงแล้วนะคะนี่คืออุทยานแห่งชาติน้ำตกพริ้วทำไมต้องมาที่นี่ค่ะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าที่นี่เนี่ยมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ แล้วน้ำตกนี้นะคะ ก็อยู่บนเทือกเขาสูงถึง 20 เมตรค่ะ เรานะคะก็ต้องจอดรถเอาไว้ข้างนอกค่ะ แล้วก็เดินเท้าเข้าไปในอุทยานนะคะ ราวๆ 450 เมตรเท่านั้นค่ะ ไม่ไกลมาก ไปตะลุยกัน เสียค่าบริการนะคะ ก็ไม่แพงมาก แล้วก็เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในกัน เขามีรถบริการด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องนั่งรถหรอกเนาะ เดินดีกว่า วันที่ใบตองมาน้ำตกพลิ้วเนี่ยนะคะ ก็ตรงกับวันหยุดพอดีค่ะ นี่เพิ่ง 10 โมงยังไม่ 10 โมงครึ่งอะนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวค่ะ หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆเลย คิดว่าวันธรรมดาก็น่าจะเป็นประมาณนี้เหมือนกันนะคะ ด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีค่ะ น้ำที่นี่นะคะ เป็นน้ำที่มาจากธรรมชาตินะคะ ก็ด้วยความที่น้ำตกเนี่ยอยู่ท่ามกลางหุบเขาค่ะ ก็เลยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พิเศษ ที่น่าจะมาเที่ยว เขาก็มีป้ายบอกค่ะ ระยะทางนะ แต่ละจุดมีอะไรบ้างก็ตามมาเดี๋ยวพาไปดู เมื่อเดินขึ้นมาด้านบนนะคะ ก็จะเห็นว่านี่คือ เจดีย์ค่ะ ซึ่งในสมัยนะคะพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านมาประพาสที่นี่นะคะ แล้วก็ท่านได้ทรงปลาบปลื้มเรียกว่าชอบที่นี่มากๆเลยนะคะ ก็เลยสร้างเจดีย์นี้เนี่ยไว้เป็นที่ระลึก ซึ่งด้วยความที่มันผ่านระยะเวลานะคะ แบบเนิ่นนานมาแล้วเนี่ยมีเฟิร์นเนี่ยมาเกาะมาติดอย่างนี้นะคะทำให้มันดูมีเสน่ห์แล้วก็มีมนต์ขลังสวยงามมากๆ ที่มาของน้ำตกพลิ้วนะคะ ก็มาจากที่นี่เนี่ยมีต้นพลิ้วเป็นจำนวนมากค่ะ และด้วยความที่เป็นน้ำตกที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีความสูงถึง 20 เมตร จุดเด่นอีกอย่างนึงของที่นี่ค่ะ นี่ไม่ใช่ถั่วฝักยาวค่ะ อันนี้เป็นเพียงแค่ของประกอบฉากเท่านั้นนั่นก็คือนี่ค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีปลาอาศัยอยู่หลายชนิดมากค่ะ โดยเฉพาะปลาพลวงนะคะ เป็นสายพันธุ์เดียวกันกับปลาตะเพียนเลยค่ะ แล้วเขาเนี่ยนะคะก็ชอบอาศัยกันอยู่เป็นฝูงมากกว่า 100 ตัวทีเดียวเยอะมาก ต้องบอกก่อนว่าคนเนี่ยไม่จับเขามากินค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เขากินพืชแล้วเขาก็กินผลไม้ป่าเข้าไปค่ะทำให้ตัวเขาเนี่ยมีพิษเวลาเราเอาเข้าไปทานเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการมึนเมาได้ค่ะ แต่เขาชอบถั่วฝักยาวเพราะฉะนั้นเราก็จะเอามาให้เขากินกัน เป็นไงคะ สวยใช่ไหมคะ และนี่ค่ะคือน้ำตกพริ้วค่ะ อยู่ท่ามกลางหุบเขาธรรมชาติค่ะ เห็นไหมคะว่ามีความอุดมสมบูรณ์มากๆ แล้วนอกจากนี้นะคะ บรรยากาศตอนนี้เนี่ยก็เย็นสบายค่ะ เหมือนเปิดแอร์ธรรมชาติอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ แต่มีข้อห้ามนิดนึงค่ะ ห้ามนำสิ่งแปลกปลอมเข้ามานะคะนี่ก็คือพวกขยะพลาสติกกระดาษอะไรก็แล้ว แต่ถ้าเอาเข้ามาก็เอากลับไปด้วยนะคะ มีกฎก็ต้องเคารพกฎเพื่อที่เวลาที่เรากลับมาเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้สวยเหมือนเดิม เอาล่ะ เดี๋ยวใบตองขอไปเล่นน้ำก่อนละกัน ตอนนี้เพลิดเพลินกับบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้มากๆเลยนะคะ โอ้ยโล่ง จากน้ำตกพริ้วนะคะ ใครจะไปคิดล่ะคะว่าจันทบุรีจะมีหอยใหญ่ด้วย หอยนางรมตัวใหญ่ๆ วันนี้ใบตองพามาตะลุยฟาร์มหอยของคุณลุงปรีดาค่ะ มานี่มานี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้คุณลุงจะพาไปดูฟาร์มหอยใช่ไหมคะ
ครับผม
อยู่ตรงไหนไกลไหมคะ
ออกจากนี่ไปก็ประมาณ10 นาที
เดี๋ยวลงเรือไปกันดีกว่าค่ะ คุณลุงปรีดาเลี้ยงกี่ไร่คะ
30 ไร่ครับ
30 ไร่
พื้นที่ประมาณ 30 ไร่
ถ้านับเป็นจำนวนตัวหอยกี่ตัว
ก็เรียกเป็นเส้นนะเป็นพวงอ่ะล้านกว่าเส้นล้านกว่า
ล้านกว่าเส้น โอ้โห
ตอนนี้
น้ำลายเริ่มไหลแล้วค่ะ
<laughs>
ส่งขายที่ไหนบ้างคะหอยนางรมของคุณลุงอะค่ะคะ
อ่างศิลาเจ้าเดียวฮะ
อ๋อก็พอส่งไปที่อ่างศิลาปุ๊บ
เจ้าเดียว
เดี๋ยวเขาจะทำการส่งออกไปเองทั่วประเทศ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ฮะ
ก็ถือว่านะคะฟาร์มหอยของคุณลุงเนี่ยได้ส่งออกไปทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะเข้าใจว่าหอยใหญ่เนี่ยมีแค่ที่สุราษฎร์ธานี แต่จริงๆที่จันทบุรีก็มีนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณลุงปรีดาจะเป็นคนพาไปยืนยันค่ะว่าหอยใหญ่เนี่ยใหญ่ขนาดไหน อร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูค่ะ ตอนนี้ใบตองก็ถึงขนำนะคะ ซึ่งขนำนี้นะคะก็เป็นชื่อเรียกใช่ไหมคะของทางแถวจันทบุรีที่เป็นแพนะคะ
เรียง
แล้วก็มีบ้านอยู่ด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าออกสู่ทะเลมาแล้ว 30 ไร่ของคุณลุงนี่มันกว้างมากนะคะคุณลุง วันนี้มาเป็นลูกสาวคุณลุงวัน และด้านหลังใบตองนี่นะคะ ก็เป็นฟาร์มหอยของคุณลุงปรีดาทั้งหมดเลย เดี๋ยวคุณลุงปรีดานะคะ จะให้พี่ที่เขาเก็บหอยนะคะ พาใบตองไปเก็บหอยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมากินกันสดๆแต่ก่อนอื่นที่จะไปค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับหอยนางรมกันก่อนดีกว่าค่ะคุณลุง
ครับผม ครับ
ก่อนที่เราจะเลี้ยงหอยนางรมเนี่ยค่ะ เราต้องเตรียมอะไรก่อนบ้าง
เริ่มแรกเราก็ต้องทำเป็นแผงหอยอย่างเงี้ยเป็นแพ
แล้วพอเราตั้งเสาเสร็จเราทำอะไรต่อคะ
มีแล้วผมก็ไปซื้อเชื้อหอยมาแล้วก็เอามาให้ลูกน้องแฝนอีกทีนึง
ค่ะ และนี่ก็คือเชื้อหอยค่ะที่มีอยู่ 5 เส้นอย่างที่บอกนะคะ มีแป้นปูนเล็กๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือถือว่าโตประมาณนึงแล้วใช่ไหมคะคุณลุงปรีดา
ประมาณ 50% นะ
ประมาณอันนี้ทิ้งไว้กี่เดือนแล้ว
3 เดือนประมาณ
อันนี้ 3 เดือนก็จะโตประมาณนี้แล้วนะคะ
3 เดือน
เดี๋ยวเราไปดูหอย 8-9 เดือนกันค่ะว่าจะโตขนาดไหน พอเราออกจากขนำของคุณลุงมาแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะสงบมากค่ะ เพราะว่ายังเป็นทะเลนะ แล้วก็ข้างๆก็ เป็นป่าชายเลนยาวไปแบบรอบอาณาบริเวณนี้เลยนะคะ เป็นเหมือนเขื่อนอะกั้นอยู่รอบๆอันนี้นะคะทำให้เป็นแหล่งกักตุนสารอาหารให้กับพวกหอยพวกนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ใบตองรอคุณลุงนะคะ เก็บหอยนางรมเนี่ยไปจำนวนหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวให้คุณลุงแกะให้ดูตัวหนึ่ง นี่ขนาดตัวยังเล็กอยู่นะแต่สำหรับใบตองว่าก็ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วแหละ เดี๋ยวเราก็จะได้หอยนางรมกลับไปนะคะ เดี๋ยวเราเอากลับไปที่กินกับคุณลุงปรีดาที่นู่นกัน อุ้ยมีพ่นน้ำใส่ด้วย นี่แหละก็คือหอยที่แกะกันเสร็จแล้วสดๆนะคะเมื่อกี้เลย นี่ก็เป็นน้ำพริกเกลือ ซึ่งมันก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเรานั่นแหละค่ะ อันนี้ก็คือยอดกระถินนะคะ ก็เดี๋ยว สาธิตให้ดูพร้อมกับกินไปด้วยเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวให้คุณลุงปรีดาเป็นคน สอนว่ากินยังไงนะคะ ไม่คาวนะ ไม่คาวเลยค่ะโอ้ยพูดไม่ถูกแบบมันสดมากมันไม่คาวเลยแล้วส่วนไอ้ยอดกระถินที่กินตามไปเนี่ยหวานจริง อร่อยสดเด็ดจริง ๆ ค่ะ ต้องขอบคุณคุณลุงปรีดามากๆนะคะ ที่ นอกจากจะให้เราได้มาชิมหอยนางรมสดๆแบบนี้แล้วนะคะ ยังพาเที่ยวชม สวน <laughs> ต้องเรียกว่าฟาร์มสิหนูก็เป็นสวนมาจากไหนเป็นฟาร์มหอยนางรมของคุณลุงอะนะคะ ใครที่อยากมาเรียนรู้แบบใบตองอะนะคะ คุณลุงก็ยินดีที่จะให้มาได้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงมากๆจริงๆค่ะวันนี้ สุดยอด จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ที่จันทบุรีนะคะ ก็สนุกมากตั้งแต่เช้าเลย ตื่นเช้ามาวันนี้ถือว่าคุ้มแล้วก็มาปิดท้ายด้วยอาหารอร่อยๆที่นี่นะคะ ติดตามต่อไปค่ะ จุดหมายปลายทางของใบตองอยู่ที่เดิมค่ะนี่ก็คือเกาะกูดจังหวัดตราดนะคะ สุดชายแดนประเทศไทย คราวหน้าใบตองจะไปที่ไหนรอติดตามนะคะแต่อย่าลืม หากชีวิตคือการเดินทางระหว่างทางสำคัญพอๆกับจุดหมาย Go ฮัจยา ไม่ไปหรอกกินข้าวดีกว่า